ที่โบราณจริงๆก็จะเป็นหน่อเข้าและที่แตกต่างออกไปก็คือจ้ำบ๊ะรุ่นคุณพ่อนะไอ้กาแฟดำแก้วละห้าสิบตังค์นะปัจจุบันก็อัพขึ้นมาถึงสิบบาทละ อนันต์ชัยตีละลาบสุวรรณร้านชื่อเตียย่งหลีนะตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วร้อยกว่าปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มมีตลาดผมมันรุ่นสามแล้วคุณปู่มาจากเมืองจีนก็เริ่มพายเรือขายตอนแรกอาศัยจากที่มีโรงสีสามโรงนะพอฟื้นตัวหน่อยคุณปู่ก็มาเช่าพอเช่าแล้วก็ให้คุณพ่อลงเรือแทนคุณปู่ก็จะอยู่บนบก
ที่ร้านมีกาแฟอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับพวกโอเลี้ยงกาแฟเย็นชาชาดำชาเย็นที่โบราณจริงๆก็จะเป็นหน่อเข้า หน่อเข้าคือการผสมระหว่างชากับกาแฟซึ่งอันนี้มันตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วแหละตั้งแต่รุ่นคุณปู่พอมารุ่นคุณพ่อนี่มันจะหายไปพักหนึ่งเพราะคนจะไม่ค่อยรู้จักอันนี้พอคุณพ่อเสียผมผมรับหน้าที่แทนผมก็เลยเลยเรือนี่ขึ้นมาและที่แตกต่างออกไปมันอาจจะแตกต่างตรงชื่อก็คือจ้ำบ๊ะ มันมาจากน้ำหวานแล้วก็เราก็ใส่กาแฟเปล่าๆกาแฟขมนะสมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าน้ำหวานใส่หางกาแฟนะดั้งเดิมเลยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาเล่าให้ฟังทำไมเขาไปเรียกจ้ำบ๊ะมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับอาชีพหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าเต้นจ้ำบ๊ะผู้ที่ทำอาชีพเนี่ยก็จะใส่แค่สองชิ้นชิ้นบนก็จะเป็นสีดำชิ้นล่างก็จะเป็นสีแดงมาหยอกมาตั้งกันเองเนี่ยครับตั้งไปตั้งมาก็เรียกกันติดปาก ถ้ารุ่นคุณพ่อต้องกาแฟร้อนกับกาแฟดำจะขายดีแต่ว่ารุ่นรุ่นผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นโอเลี้ยง
ทำไมร้านกาแฟที่เป็นแบบสภากาแฟแบบเนี้ยต้องมีเหยือกชาแก้วชาไว้
เขาไว้สำหรับคั่วคออันนี้จะเป็นชาจีนนะก็จะใช้ใบชาจีนแล้วก็ใส่ในน้ำร้อนถ้าวัยรุ่นหน่อยเขาเรียกตบตูด <laughs> ที่นี่ก็จะมีไข่ลวกนะรับประกันความสุกอยู่แล้วแหละแล้วมันจะมีไข่ลวกสุกถ้าไข่ลวกก็จะเป็นน้ำน้ำหน่อยชิ้นน้อยแต่ถ้าไข่ลวกสุกก็จะเป็นชิ้นหรือไม่ก็เป็นลูกครึ่งลูกอะไรอย่างนี้เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความสุก ปัจจุบันก็อัพขึ้นมาถึงสิบบาทแล้วรุ่นคุณพ่อนะไอ้กาแฟดำแก้วละห้าสิบตังค์นะก็จากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบห้าเป็นหนึ่งบาทคราวนี้มันก็อัพไปเป็นบาทห้าสิบไปสองบาทเลยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆพออัพไปอัพมากลายเป็นสิบทุกอย่างราคาเดียวถ้าใส่ถุงก็สิบห้าบาทแต่ที่นี่บางคนก็กินใส่เหยือกอันนั้นก็กงละยี่สิบ
ที่นี่ก็เป็นเหมือนแบบสภากาแฟอะไร
ก็จะเป็นที่ชุมนุมอยู่นะตั้งแต่โบราณแล้วล่ะที่นี่จะเป็นที่รวมอย่างพวกคนงานอะไรก่อนที่จะไปลงสีเนี่ยเขาจะมานั่งทานกันช่างอาชีพอิสระพวกช่างไม้ช่างปูนที่ รับรับจ้างอิสระครับเขาก็จะมานั่งรอสายๆหน่อย
หมดรุ่นคุณลุงแล้วร้านนี้จะยังมีต่อไปไหมคะ
คือผมมีลูกชายสองคนนะซึ่งซึ่งอันนี้เขาก็ทำได้เขาเขารู้สูตรเขารู้รู้วิธีคั่วกันแล้วแต่เขาถ้าเขาเบื่อเบื่องานเขาจะกลับมาขายก็ขายแต่ผมบอกพวกหลานๆแล้วเดี๋ยวผมเลิกเนี่ยคนไหนสนใจถ้าเขาสนใจก็จะกลับมาก็ไม่อยากให้มันหายไปหรอก <laughs> ก็ตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะที่สำคัญที่สุดคืออนุรักษ์ตลาดเนี่ยพอทั้งตลาดเหลือผมกับส้มตำ สำหรับร้านเตียย่งหลีนะก็อยู่ตลาดเก่าคลองสิบสองหกวาเส้นลำลูกกานะครับแต่ถ้าตาม จี พี เอส ก็ได้นะครับ จี พี เอส ก็จะพาอ้อมไปนิดนึงแต่เดินมาแค่หกสิบเมตรเองถึงที่ร้านแล้วที่ร้านตั้งแต่คุณพ่อแล้วไม่เคยปิดนะเปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นถ้าที่ร้านก็ใช้เพจเตียย่งหลีได้เลยครับกดเตียย่งหลีก็ก็จะมีอันนี้ลูกชายทำไว้ยังไงก็ฝากขอบคุณลูกค้าที่ช่วยกันรีวิวเพราะเมื่อก่อนจะไม่มีคนรู้จักถ้าอยากทราบอะไรก็เข้าเพจเตียย่งหลีได้เลย <laughs>